ที่เห็นเว้าๆอยู่นั่นคือรูรั่วนะคะ ซึ่งรั่วต่อเนื่องจากกระเบื้องค่ะ
ขึ้นไปสูงๆดิรถขึ้นไปสูง
นี่คือรอบๆตัวนะคะ
ๆยูยืนขึ้นเลย
ที่เป็นถุง เรากำลังมัดถุงเพื่อเตรียมใส่รูรั่วนะคะ
แล้วก็ไปถ่ายนู่น มัดตายไปเลย แต่เราจะหาวิธีว่าเราจะเอากระเบื้องไป เดี๋ยวดึง
นี่คือฝั่งที่น้ำเยอะนะคะ ฝั่งลุงแดง เห็นการเคลื่อนของน้ำเข้าไปในอุโมงค์ไหมคะนี่คือถุงรีไซเคิลของเรานะคะ
หมายถึงว่าใช้แล้วนะเว้ย สาม
ตอนนี้เรามีอยู่ 31 ถุงนะคะ ตอนนี้เราไม่มีมีด เราจะเอากิ่งไม้ไปขวางรูนะคะ
ไม่รู้อ่ะ ม่วนหลายเด้อ ต้องใส่ พอได้ไหม ต้องกั้น พวกเราก็พัฒนาขึ้นเยอะนะ แล้วเดี๋ยวรถถ่ายรูปนี้ไว้เลย ทำงานแล้ว มันจะถล่มป่ะเดี๋ยวต้องรีบลงไปก่อน
นี่คือการเล่นเกมนะคะ ย้ายของภายใน1 นาที ฮึบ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 
คงวิ่งเทรล
วิ่งเทลก็วิ่งมาแล้ว
เสื้อดูเทรลฉันเห็นไหม
อือหือ
การฝึกเทรลมาเนี่ย พอดี
นี่คือฝายชะลอน้ำ วิธีการอุดรูรั่วแบบเหนือหมอกนะคะ เริ่มมีเสียงน้ำแล้วค่ะ ที่ไหนได้ล่ะ มันจะไปไหนเสีย
ไม่มีน้ำไหลแล้วเนี่ย
โอ้สนิทเลยค่ะ
คือ เนี่ยอ้าว
เยี่ยมมาก
ดูดิ
แค่อัดลงไป
ก็ยังไม่กดทับไง
มากบราโว ปรบมือให้หน่อยค่ะปิดจบอย่างรวดเร็ว
อ้าวแค่นี้ไปก่อน ยาวกั้นไว้ก่อน
กันกันกัน
นี่ด้วงไม่ให้มัน
เสร็จแล้วนะคะ